ก็ไม่ได้อยากจะโฆษณานะครับ แต่ว่า มานครสวรรค์ทุกทีก็ต้องซื้อโมจิ โดยเฉพาะโมจิเจ้านี้นะครับ โมจิมีมากมายหลายเจ้าครับ แต่ว่าเจ้านี้เป็นเจ้าที่ผมได้ ลิ้มลองรสชาติแล้ว รู้สึกว่า รสชาติดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะรสนี้ครับ ไส้ถั่วไข่เค็ม เดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับว่า รสชาติเขาอร่อยแค่ไหน ใครที่ชอบโมจิเป็นแฟนโมจิเนี่ย ก็ คงรู้จักยี่ห้อนี้ดีนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า เปลี่ยนไปก็คือราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก่อนจะ3กล่อง100ตอนนี้กลายเป็น3กล่อง105บาท เพิ่มขึ้นมา5บาทนะครับ อร่อยมากรสนี้นะฮะ แล้วดมแล้วจะรู้ว่าแป้งเนี่ยหอมหอมนมมาก
ลา
กัดเข้าไปเห็นไข่แดงอย่างชัดเจน ไข่แดงเค็ม รสชาติหอมเหมือนคล้ายๆมีกลิ่นแบบ กลิ่นพวกดอกไม้ น้ำแบบลอยแบบกุหลาบอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกัน อร่อยครับ confirm